สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ครูลัดดานะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาตามแนวทางแม่ลัดดานะคะ ของคุณแม่7793เนาะค่ะแม่ ถ้าตัดก็จะได้7337เนาะค่ะ
ค่ะลูกแต่ก็ไม่ได้ตัดนะลูกเนาะ
ค่ะ แต่ว่าถ้า
จ้ะ
FC บางท่านถ้าเขาไปตัดเอาเลขมันไม่เยอะนะคะแม่น่าจะมีโชคอยู่เนาะ
ค่ะลูก
คุณแม่ได้เลขตัวนี้มาจากไหนนะคะแม่รอบงวดเมื่อกี้
แม่เห็นกับปู่เห็นค่ะ
อ๋อค่ะ
743งวดนี้แม่เห็นแล้วค่ะ
งวดนี้ก็คือเห็นแล้วใช่ไหมคะแม่
ใช่แม่ไหว้เมื่อวานเห็นไหมส้มโอมะละกออย่าง มะพร้าวน้ำหอมแม่ไหว้เมื่อวานค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ไหว้แล้วแม่ก็ ขอเอาแป้งลูบแล้วก็น้ำอบพรมที่ก็ขึ้นมาเลยค่ะ
เมื่อวานนี้ไหว้ผลไม้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ลูกไหว้เมื่อวานค่ะ
อ๋อ ค่ะ เพราะว่า
แล้วหลานน้อยก็บอกเมื่อวานเมื่อคืน ประมาณ2 ทุ่มบอก34ก็มาต่างประเทศค่ะ43 34
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
บอกว่ายังไงคะแม่
ได้ครบคงได้ค่านมหลานอยู่ค่ะเมื่อคืนค่ะ
อืม น้องอานนท์พูดว่ายังไงบ้างคะแม่เลข34
เล่นเล่นกับที่นอนนะคะเขาก็เอามือตีมุ้งข้างบนนะหยอกหลานเขาก็กระโดดหัวเราะเขาก็บอก34 34 43 43ค่ะแม่ก็เลยใส่ก็ได้พอได้ค่านมเขาค่ะ
อ๋อ ค่ะ ไปต่างประเทศแล้วเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็45ก็มาออก งวดก่อนไม่ออกเนาะที่แม่ฝันได้454เนาะมาออกตามก้นมาออกงวดนี้
ค่ะ
แม่ก็ตามแม่ก็ได้บ้างค่ะ45นะแม่ก็ได้อยู่
อ๋อ ค่ะ คุณแม่แล้ว
เรานี่ ที่ฝันงวดก่อนที่ว่ามีเสียงคนแก่บอก454ไม่ออกแล้วก็มาออกตามก้นนะคะลูก
อ๋อ ค่ะ
จ้ะแม่ก็เลยได้บ้างค่ะพอจะได้ค่าแพมเพิร์สค่านม หลานแพมเพิร์สแม่ที่ป่วยติดเตียงเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้ตัดเลข37ใช่ไหมคะแม่
อะไรนะคะเลข 37ไม่ได้เลย
คุณแม่ อ๋อ ค่ะเสียดายเนาะแม่
แม่ซื้อแต่93กับ79แต่มาออกต่างประเทศอีกเนาะออกวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
79 97มาออกต่างประเทศ
ก็คือเห็นตรงปู่หินใช่ไหมคะแม่
อะไรนะคะลูก
เห็นตรงปู่หินใช่ไหมคะ
ค่ะแม่เห็นกับปู่หินนี่ขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อเวลาเห็นจะเป็นสีอะไรคะแม่เวลาเห็นตัวเลข
เห็นสีขาวๆลูกไม่ได้เห็นสีแดงนะสี
อ๋อ
ขาวๆเพราะว่า ทาแป้ง เอาอะไรวะ ฮะ เอาอะไร นี่มาออกช่องก่อนนะเฮ้ยออกอะไร
มาบอกเลขก่อนเร็ว
ครับ เฮ้ยออกอะไรครับ
เร็วบอกเลขไทยในอยเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวบอก
ฮะ
ออกอะไรเว้ยออกอะไร
ตัวไหนนะ
เว้ยออกอะไรลูก โอ้เขาก็ชี้ไปปู่หินนู้นปู่นู้น
อ๋อ ค่ะ อืม เหมือน เหมือน89หรือเปล่าแม่
ค่ะ เขาบอกเมื่อคืน89พอแต่บอก3443แล้วเขาเล่นเล่นเขาบอกว่า89
<laughs>
89 89จะมาอีกเหรอก็เลยว่าอย่างนี้เลย
อืมเมื่อกี้ก็ได้ยิน89นะคะแม่แอดมินได้ยิน 89
ใช่เขาบอก89เมื่อคืนเขาก็บอก89แม่ก็เลยว่า89จะมาอีกบ่ ก็พูดเมื่อเช้าอยู่
หรือตัวเดิมหรือเปล่า
จ้ะ
ตัวเดิมมันจะกลับมาหรือเปล่านะคะแม่
นั่นเลยลูก คือจะได้เลขกลับ89หรือเปล่างวดก่อนออก98
ค่ะ <laughs> หรืออาจจะมาสองตัว
แต่แม่เห็นแล้วแม่เห็นขึ้นมาแล้วเลขอะชัดแจ๋วเลยค่ะสองตัวไม่ได้เห็นสามตัวลูก
อ๋อค่ะคุณแม่เห็นเป็นตัวไหนคะแม่
แม่เห็น29ค่ะลูก
29
จ้ะกลับด้วย2992ค่ะ
26 ด้วยได้ไหมคะ
แล้วก็เห็นที่ โต๊ะไหว้ ผลไม้เห็น59ค่ะ
อ๋อ29กับ59
ใช่ค่ะ29กับ59นี่ ไปกลับด้วยนะเลขปู่มักจะกลับ
ค่ะแล้วก็กลับหัวเป็นเลข6ด้วยเนาะแม่
ใช่ค่ะ
29 26
ใช่ค่ะลูก
59 56ใช่ไหมคะแม่
จ้านั่นแหละมักจะกลับ
คุณแม่เห็นวันไหนคะแม่ เลขตัวนี้
แม่เห็นเมื่อวานแม่ไหว้ปุ๊บแม่ก็มองทีแรก แม่ยังไม่ได้ทาแป้งที่ปู่เห็น
ค่ะ
ทีนี้แม่ก็มองตรง โต๊ะวางผลไม้ปักกระถางธูปอะค่ะ ปักธูปอะค่ะทีนี้ก็เห็นเลย59ชัดมากเลยลูก
อ๋อค่ะ
แล้ว พอแม่ไหว้แม่ก็ขอทาแป้งเอาแป้งลูกแป้งโกลินห่อละ5 บาทน่ะแล้วก็น้ำอบหลอดเล็กๆหลอดละ15 บาทแม่ก็พรมลูกศิษย์แม่ก็พรมแม่ก็อธิษฐานขอ แต่ก็ยังไม่ขึ้นตามที่ทีแรกยังไม่ขึ้นหรอก
ค่ะ
ทีนี้แม่ก็บอกว่าปู่เจ้าคะบายศรีลูกที่ลูกสัญญาบอกปู่ว่าถ้าเลขลูกเข้าถ้าลูกถูกน่ะ ลูกจะสั่งบายศรีมาให้ปู่ชุดหนึ่งคู่หนึ่งทีนี้เลขก็ไม่ขึ้นเนาะทีนี้แม่น่ะบอกว่ายังไม่ได้หรอกค่ะปู่เพราะว่าลูกถูกนิดเดียว ไม่ได้เยอะไว้งวดหน้าได้ไหมงวดหน้าให้ลูกถูกนะ ให้ลูกได้อีกนะ แล้วลูกจะสั่งบายศรีเป็นคู่ละ500มาไหว้ปู่แม่ก็พูดอย่างนี้แหละ ทีนี้แม่นึกคิดไปคิดมาเอ๊ะพูดยังไงวาจาต้องสัจจะกับปู่แม่ก็เลยโทรสั่งเขา
ค่ะ
คู่หนึ่งว่าเอามาให้วันนี้แหละแม่ก็เลยบอกปู่ว่าปู่เจ้าคะลูกสั่งบายศรีแล้วนะคะ คู่หนึ่งปู่เขียนเลขให้ลูกนะสองเขียนเลขให้ลูกนะ ให้เห็นชัดๆนะ ไม่เอาหลายตัวนะปู่คือสองตัวก็คือสองตัวสามตัวก็คือสามตัวเลย ไม่เอาหลายตัว เพราะว่าลูกนะไม่มีงบ FC ก็งบน้อย ทุนน้อยค่ะปู่ต่างคนต่างยากต่างลำบากแม่ก็พูดไป ลูกเอ้ยทีนี้ขึ้นมา29ชัดแจ๋วเลยใหญ่ด้วย
ค่ะ
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
จ้า
เหมือนปู่ได้บายศรีแล้วเนาะก็เลยจะให้โชคลาภ
แต่ยังไม่ได้เพราะว่าเอามาให้วันนี้เลยลูก
ค่ะ
แต่แม่ก็ไหว้ผลไม้เมื่อวานแล้วหมากพลูผลไม้สามอย่าง
ค่ะก็ใครมีโชคมีลาภอยากจะร่วมค่าผลไม้เนาะเดี๋ยวจะลงเบอร์แม่ลัดดาไว้ท้ายคลิปนะคะ
ครับ
อืม8หรือเปล่าแม่
คะ
8หรือเปล่าเมื่อกี้นะคะ
เขาบอก89 89จะมาอีกบ่แม่ว่า
<laughs> อืมค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ตกนะลูกตกนะโอ้หวยออกอะไรหวยออกอะไรบอกว่านั่นไปกดอะไรนั้น
<laughs>
น้องไปกดอะไรล่ะลูก
ก็คือแม่ลัดดาเลี้ยงหลานเนาะแล้วก็ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียงนะคะ <laughs> ใครใครอยากร่วมค่าแพมเพิร์สก็ได้นะแม่เนาะ
จ้าลูกดูสิไปโดนอะไรอีกล่ะหนูแม่เรียกแล้ว
ค่ะ
เรียกแล้ว
งั้นเป็นค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่ลัดดานะคะแนวทางได้มาต่องวดแล้ว2959นะคะหลานบอก89เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อคุณแม่เห็น3ตัวนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ